สวัสดีครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DIY Amplifier นะครับ ก็สำหรับในช่วงนี้นะครับ ก็จะเห็นผมห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะห่างหายกันไปนานพอสมควร ก็เนื่องด้วยในช่วงนี้นะครับ ติดภารกิจหน้าที่การงานที่ยุ่งยากวุ่นวายสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยทำให้เราห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับ แต่สำหรับในวันนี้นะครับ เราก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วสำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาซ่อม ชุดเครื่องเสียง ตู้ซับวูฟเฟอร์แบบมินิมินินะครับ ก็คือจะเป็น เครื่องเสียงนะครับชุดเล็กๆที่ ใช้ฟังภายในบ้าน ภายในห้องพักหรือภายในห้องเช่านะครับ ก็จะเป็นชุดเล็กๆ เป็นตู้ซับวูฟเฟอร์ขนาดเล็กนะครับ วันนี้ก็ อาการนะครับ ก็จะเป็น แกน volume master หักนะครับ นี่นะครับก็จะ นี่ครับยังติดอยู่ในลูกบิดอยู่เลย นะครับ นี่ก็คือไม่สามารถลดเสียงได้นะครับ นี่นะครับก็คือแกนหักไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการเปลี่ยน volume ใหม่นะครับ นี่นะครับผมดึงออกมาแล้ว ก็สังเกตดูจะ น่าจะเป็นแกนพลาสติกนะครับ นี่ครับใช้เล็บแคะออกได้เลยนะครับ คือเป็นแกนพลาสติกนะครับ นี่นะครับ ก็โดยปกติที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นแกนโลหะนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนใส่ตัวนี้แทนนะครับ ค่าความต้านทานก็เท่าเดิมนะครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยนะครับ โอเคครับนี่ก็ถอดออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ลักษณะของวอลลุ่มตัวเดิม นี่ก็จะเป็นแกนพลาสติกนะครับ ซึ่งก็จะความทนทานก็จะน้อยหน่อยนะครับ นี่สงสัยจะบิดแรงไปนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยทำให้หัก กับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คืออายุการใช้งานที่ยาวนาน นะครับ ก็เลยทำให้พลาสติกเสื่อมสภาพนะครับ ก็เลยทำให้หักไวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ตัวใหม่เข้าไปแทนนะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ๆเลยนะครับ ก็จะเป็นแกนโลหะ ก็สามารถใช้แทนกันได้นะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ใส่เข้าไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็มาลองเทสเสียง มาลองฟังเสียงกันดูนะครับ โอเคสำหรับเครื่องเสียงรุ่นนี้ก็สามารถเล่น USB ได้นะครับ โอเค เปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้เครื่องทำงานแล้วนะครับ ไฟติดสว่าง เดี๋ยวผมจะลองเอา USB เสียบดูนะครับ มาดูว่าจะสามารถเล่นได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้มีไฟกระพริบนะครับ ก็ยังไงต่อกด Play ไฟนิ่ง ไฟหยุดกระพริบ เดี๋ยวผมจะลองกดอีกทีนะครับ เล่นหรือเปล่า ทดลองเร่งเสียงขึ้นนะครับ อ้าว มีเสียงนะครับ ตอนนี้จะเป็น volume control เสียงเบสหรือเสียง low นะครับ ส่วนตรงนี้เป็น volume master เพิ่มลดความดังเสียงนะครับ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็น volume control ของเสียงกลางและแหลมนะครับ โอเค ใช้งานได้นะครับ โอเค เสียงดีนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ volume ใช้งานได้ทีนี้มาดูตู้เสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมนะครับ ตู้เล็กๆ ส่วนตู้ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบถอดได้นะครับ ก็จะมี connector เป็นแจ็คแบบ RCA นะครับ อันนี้ก็คือ คอนแทคที่อยู่ข้างในนะครับ ตัวนำที่อยู่ข้างในก็หักด้วยนะครับ ก็คือ ความทนทานก็จะไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ เครื่องเสียงแบบมินิมินิที่ใช้กันอยู่ภายในบ้านนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ก็จะไม่ค่อยทนสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวสำหรับตัวนี้ผมก็จะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ โอเคผมก็จะใส่เป็นแบบ โลหะแทนนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เพื่อเพิ่มความทนทานสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับแบบนี้หาซื้อนี่ หาซื้อยากนะครับ ไม่ค่อยมีส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวใหญ่เป็นโลหะนะครับโอเคก็ใส่แทนกันได้นะครับ ใช้งาน แทนกันได้นะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็มา ลองฟังเสียงกันดูนะครับ โอเคก็มาลองฟังเสียงกันดูนะครับ
เก่า มาเปลี่ยนบทฮัก เฮาให้มันเศร้ามันมองมุนมา
โอเค
เสียงไว้ พา
โอเคเสียงแหลม
บอกน้องบางคนที่มันจะ
โอเคได้นะครับ
เฮ็ดใจ
โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ตอนนี้ ก็สามารถเอาไปฟังกันได้อย่างสบายๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี้ก็เหลือประกอบเข้านะครับประกอบฝาหน้าเข้าก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ก็ส่งคืนลูกค้าได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ